สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาสอนการทำซองจดหมายใน Microsoft Word สองพันสิบสาม นะคะ ขั้นตอนแรกไปที่ Mailing ค่ะ แล้วก็ Envelope ค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่พิมพ์ชื่อที่อยู่ที่เราจะส่งนะคะ สามารถพิมพ์ในนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราไปกดที่ Option นะคะ แล้วเลือกขนาดซองจดหมายที่เราต้องการ ดิฉันเลือก ซี หก ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกขนาดตัวอักษรนะคะ กดไปที่ฟอนต์ค่ะ กดโอเคค่ะ แล้วก็สามารถปรับขอบกระดาษได้นะคะ ขอบล่างขอบบนค่ะ ค่ะ กดโอเคค่ะ ในที่นี้เราปริ้นได้เลยนะคะ แต่ว่าดิฉันเลือกไป Add to Document ค่ะ ค่ะ พอเราได้รายละเอียดหน้าซองจดหมายแล้วนะคะ เราก็สามารถปรับตำแหน่งและเคลื่อนขนาดตัวอักษรได้ค่ะ นี่นะคะ ทำให้มันมีความชัดเจนค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มันจะได้เหมาะสมกับขนาดซองจดหมายที่เราต้องการนะคะ นี่นะคะ เป็นตัวอย่างการทำซองจดหมายนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ